ฉันจะมีข้าวคุณเฮ้ยคุณแถวนี้เนี่ยร้านอาหารอร่อยเยอะสั่งเข้ามาทานในนี้ก็ได้จะได้ไม่ต้องเสียเงินอะไรขอโทษนะคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะให้นั่งสีเทลแบบนีะก็นด้เนี่ยครับผมถึงถามคุณว่าเราไม่ได้โอนเจินโอนไปไหน เพราะะถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะให้นั่งเฉยแบบนี้หรอคะน่งเลยครับผมถึงขอเอครอไ่างนี้ไปเชื่อาีวผมล่ประสาผมล้ไม่้ไปจะพยายามคืนให้นิด